One, two, three. Yeah.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับขวัญiikwankwanนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขวัญก็จะมาสอนม้วนผมนะคะ พร้อมนี่เลยรีวิวแกนม้วนผมนะคะ ที่ขวัญใช้มาในระยะหนึ่งแล้วชอบมากๆเลยตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไอเทมที่กำลังแบบฮือฮาในห้องรีวิวหลายๆ ห้องใน Facebook เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะคือ GHD Curl นะคะ ซึ่งเป็น Curl ระดับคลาสสิกของ GHD โดยจุดเด่นของตัวนี้ก็คือสามารถที่จะร้อนไวมากๆ คือเราเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยไม่นานแบบ 10 วิ 20 วิคือตึงๆอ่ะพร้อมใช้งานแล้วก็ใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะ
สำหรับเพื่อนๆที่รักการท่องเที่ยว วิวสวยๆ คลิปโดรนๆอาหารอร่อยๆ ฝากติดตาม Forever Go ทั้ง YouTube และ Facebook Page ด้วยนะคะ
ขวัญประทับใจเครื่องตัวนี้เนี่ยเพราะว่าแผ่นความร้อนของเขาตรงนี้เนี่ยมันไม่กินผม ใช่ไม่กินผมนี่แหละคือแบบจุดเด่นของน้องเขาก็คือด้วยแบบเวลาเราม้วนแล้วก็ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กมันไม่มีเสียงแบบ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กแบบเหมือนปกติที่แบบกินผมอะแล้วผมก็จะเหมือนโดนหนีบอยู่เส้นเดียวค่ะ น้องคนนี้เขาไม่ให้ความรู้สึกเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือขวัญเป็นคนม้วนผมบ่อยมาก ปกติก็คือจะม้วนผมออกบ้านไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ม้วนผมออกบ้านนะคะ ก็คือน้องเขาเนี่ยไม่ทำให้ผมเสีย แล้วเราก็ชอบมาก GHD นะคะเป็นเครื่องแต่งผมชั้นนำจาก UK ก็คือประเทศอังกฤษเลย ก็คือหาซื้อได้ตามซาลอนทั่วไปเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องนะคะมากับไฟที่ 110 ถึง 240 โวลต์นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้ไฟทั้งประเทศไทยหรือว่าไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ แต่ขวัญแนะนำว่าควรใช้ไฟที่แบบสม่ำเสมอนะคะ แบบใช้ไฟประเทศไทย 220 ใช่ไหมก็ไม่ให้มันโดดเกินไป ไม่งั้นเครื่องอาจจะรวนได้นะคะ ปลั๊กก็คือจะมาเป็นปลั๊ก3 ตา 3 หัวแบบนี้นะคะ ปลั๊กทั่วไปของประเทศอังกฤษนั่นแหละ แล้วก็เราต้องไปซื้อตัวเสียบนะคะมาเสียบนี่ก็คือตัวเสียบประจำที่ขวัญใช้นะคะ เพื่อเปลี่ยนหัวให้กลายเป็นแบบปลั๊กของประเทศไทย อันนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ตามไปดูเลยค่ะว่าขวัญจะทำผม ออกมาเนี่ยใช้วิธีใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ตามไปดูได้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้เลยก็คือคนนี้เลยนะคะ แกนม้วนผมของยี่ห้อ GHD พอเปิดใช้ก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ จะได้ยินเสียง ก็คือเปิดแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะรอแบบเสียงแบบเมื่อกี้เลยก็คือเครื่องร้อนพร้อมใช้งานแล้ว ตัวนี้คือร้อนไวเร็วมากเลยนะคะ ก็วิธีการม้วนผมของขวัญเนี่ยก็จะม้วนแบบ เริ่มจากแบ่งผมครึ่งหัวนะคะนี่ แบ่งครึ่งนะคะแล้วก็ใช้หนังยาง อะไรก็ได้มัดไว้ เลยนะคะแล้วก็แบ่งกลางของผมนะคะแบ่งกลางนี่มา ทีละข้างนะคะขวัญก็จะ ถนัดเป็นการแบบม้วนออกไปข้างนอกนะคะเราก็จะแบ่งผมนะคะให้แบบแต่ละช่อที่เราม้วนเนี่ยให้มันน้อยก็คือแบบนี้เราก็จะแบ่งเป็นประมาณ2ช่อนี่2ช่อม้วนออกก็คือ จับอันนี้ขึ้นมาใช้นิ้วกลางนะคะ บีบ เสียบเข้าไป แล้วก็หมุนมือ คือข้อดีของตัวนี้ ผมมันจะไม่เสีย แต่ว่าอันเนี้ยใช้ไปแล้วผมมันยังลื่น ทิ้งไว้ไม่นานนะคะประมาณแบบ อ่ะแบบพอจับแล้วมันร้อนอ่ะแล้วก็พอแหละ ทำเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆขยับเนี่ยสามารถไหลลงมาได้เลย เคลมก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้แบบว่าสุขภาพดีอะไรขนาดนั้นนะคะแต่พอแบบเราดูแลผมแล้วก็ขวัญไม่ได้ย้อมผมมานานแล้วก็เลย อาจจะแบบเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมอ่ะไม่เสียแล้วก็บวกกับอุปกรณ์ที่เราใช้อ่ะมัน ไม่ทำลายเส้นผมจะเรียกว่าไม่ทำลายเลยก็ไม่ได้มันอาจจะแบบทำลายน้อยกว่าอุปกรณ์อื่นที่เป็นแบบตัวทำความร้อนเหมือนกันนะคะ ปล่อย นี่นะคะก็จะได้ แบบนี้กับข้างแรกไปพักไว้การม้วนออกของด้านนี้แบ่งผมก่อน เอาอันเนี้ยไว้ข้างนอกนี่เหมือนเดิม แล้วก็หมุน เนื่องจากเราต้องการแบบความฟาร์มผมแบบฟูฟ่องอย่างนี้ใช่ไหมคะก็เลยต้องม้วนจนชิดโคนเพื่อความฟาร่าที่สวยงามนะคะ ผมชั้นแรกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เราจะไม่ยุ่งอะไรกับเขาเลยนะคะจะปล่อยให้เขาไว้เป็นหลอดแบบนี้เลยแล้วก็ปล่อยชั้นที่2ลงมา ชั้นที่2เนี่ยขวัญก็จะประมาณแบบเก็บข้างบนไว้เก็บผมแบบชั้นสวยอะแบ่งผมเหมือนเดิม นี่นะคะทำเหมือนเดิมอีกครั้งนะคะก็แบ่งอันนี้ขวัญจะแบ่งประมาณ3ช่อนะคะ เวลาม้วนผมเนี่ยไม่เกิน15นาทีนะคะเพราะว่าไอตัวแกนอันนี้มันม้วนไวแล้วก็ความร้อนมันแบบรอแป๊บเดียวเครื่องมันก็ร้อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ต้องรอนานว่าแกนร้อนมันยังไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วร้อนที่ได้อะมันก็เด้งแล้วก็อยู่ทนเนาะนี่ ต่อไปช่อสวยด้านหน้า นี่ค่ะความแบบเด้งความเงา ต่อไปเราทำอีกข้างนึงนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะจุดความสวยอยู่ข้างหน้านะคะแบ่งครึ่ง ก็ดึงผมออกมาแบ่งครึ่งแล้วนะคะเอาแกนม้วนนะคะเข้าไปทำทีละด้านนะคะอย่างนี้เลย ม้วนออกนะคะ บางอันที่มันยังไม่สวยไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดกันอีกรอบนึง นี่ปล่อย ทีนี้เราก็ดึงผมมานะคะเอาหวีนะคะค่อยๆสาง แล้วก็จับให้มันเป็นสวอนออกไปแบบนี้ อ่ะด้านนี้ชอบแล้วแต่ว่าด้านนี้เนี่ยยังไม่ชอบ เดี๋ยวก็แก้ด้านนี้เพิ่มอีกนิดหน่อยตรงนี้ยังไม่ชอบเนาะ เครื่องอันนี้มันดีตรงที่ผมไม่แห้งอะ ผมมันยังลื่นอยู่เลยอะเดี๋ยวไหลให้ดูนะนี่นะ มันดึงลงมาได้อะปกติอะแบบใช้ยี่ห้ออื่นอะดึงลงมาไม่ได้เลยนะคะคือติดแบบ กึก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  เสร็จแล้วนะคะความฟาร์มผมวันนี้นะคะอย่างที่บอกเลยใช้เป็น GHD นะคะอันนี้ก็คือใช้มาสักพักแล้วแล้วก็ถูกใจนี่คือซื้อเองนะจ๊ะจากเว็บ GHD โดยตรงเลยใครสนใจก็ซื้อจากเว็บนะคะก็ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจได้ว่าของแท้ค่ะก็นี่นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยนะคะแล้วก็อยากให้ขวัญทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างให้กำลังใจขวัญได้เลยแล้วก็สำหรับใครที่ใช้อยู่นะ บอกเลยว่าใช้ต่อไปและใช้ดีมากๆนะคะรักษาไว้ให้ดีเพราะว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลมากนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย